มาครับงานเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาดูพระแม่ธรณีบิดมวยผมกันนะ <laughs> ที่แรกหน้าอย่างว่า บึกถึกทึนเหมือนกระเทยแล้วผมเพิ่งแก้ให้หวานลงนะ <laughs> จมูกโด่งขึ้นมาหน่อยโอเคครับเดี๋ยวแก้ไปเรื่อยครับเดี๋ยวมาดูพระแม่ธรณีบิดมวยผมกันขอบคุณคลองถมบุรีเทวาครับ โอ้แดดเปรี้ยงเลย <laughs> ฝั่งโน้นครึ้ม ฝั่งนี้แดดเปรี้ยงคลองถมอยู่ตรงกลางจะเอาไงกันดีเนี่ย <laughs> แต่ตรงนี้ร้อนมากครับเดี๋ยวมาดูพระแม่ธรณีครับขอบคุณคลองถมลพบุรีครับที่ให้ไหว้ครับ <laughs> มาดูงานกันพระแม่ธรณี เอาละครับเขาโครงเริ่มมาแล้วพระแม่ธรณี ขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองทุกคนเลยนะครับดูสิ่งชั่วร้ายลงดินไปให้หมดเลย ขอบคุณ คลองถมลพบุรีขอบพระคุณมากครับพี่ชายโอ้โหคนแรกเลยนะไอ้คนที่สองเลยครับนี่ <laughs> โอ้ได้มาแล้วครับ <laughs> ยืมตังค์สิบบาทคุณน้าร้านน้ำมาทับแบงค์ครับ คุณผมไม่มีตังค์เลย ขอให้พระแม่ธรณีดูสิ่งชั่วร้ายลงดินให้หมดเลยนะครับขอบคุณคลองถมลพบุรีให้ว่าครับ ฝั่งนู้นมืดฝั่งนี้แดดเอาไงกันเนี่ยอากาศ ขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองครับ ลุยงานกันต่อดีกว่า เอาแล้วครับพระแม่ธรณีโผล่มาแล้วครับ ต้องดูใกล้ๆเดี๋ยวได้เห็นเงาแสงดูไกลๆเลยเห็นเป็นเส้นธรรมดา โอเคครับได้พระแม่ธรณีแล้วเดี๋ยวผมจะแต่งไปเรื่อยๆในตามคัมภีร์ตำราโบราณจะมีนั่งกับยืน เดี๋ยวผมจะแผงครูแผงโบราณให้หมดเลยผมจะให้เหาะบิดมวยผมไปเลยนะงานนี้ <laughs> ขอโทษครูบาอาจารย์สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูพระแม่ธรณีบิดมวยผมกลางอากาศนะ <laughs> เหาะบิดมวยผมกันเลยงานนี้ คุณโน้ตแผงครูจริงๆขอบคุณของถมบุรีที่ไหว้ครับขอแม่พระแม่ธรณีดูดสิ่งชั่วร้ายลงดินให้หมดเลยนะครับ ของถมลพบุรีครับ ขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองทุกคนเลยครับ เอาละครับพระแม่ธรณี มาแย้ว <laughs> เหาะเลยครับเดี๋ยวยังไงอย่ามาดูองค์ประกอบกันครับตัวเล็กมาเล่นด้วยมาวาดรูปเล่นด้วย เดี๋ยวจะแย่งตัวเล็กกินลูกอมอยู่ได้ไหมคะครูโน้ตกินด้วยไหมได้ได้ครูยังเคยกินเลย โอเคค่ะอ่ะชูสองนิ้วหน่อยเด็กๆชูสองนิ้วหน่อย
เหนื่อยไหมกระเป๋าหนักไหม
โอเคครับ เด็กๆมาเล่นด้วยครับ อยากวาดอะไรบอกนะเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกให้รอยปะให้ เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบพระแม่ธรณีครับบิดมวยผมเหาะเลยครับเหาะบิดมวยผมเลย เดี๋ยวใส่ผ้าไหวหน่อย <laughs> ให้ดูผิวอีกโอเคครับเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบกันขอให้พระแม่ธรณีดูดสิ่งชั่วร้ายลงดินไปให้หมดเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณคลองถมลพบุรีครับที่ให้ว่าครับ
คุณโน้ต
อ่ะเดี๋ยวติดตัวเล็กไปด้วย <laughs> ครับผมว่าไงคะ
อันนี้เป็น
เป็นใครคะ
แม่คนนี้เป็นแม่ของคนนี้คนนี้เป็นลูก
อ๋อ
แล้วหนูก็จะว่าพี่ด้วย
โอเคเดี๋ยวครูบอกว่า ยังไง มานี่มานี่เย้ยโอเคเดี๋ยวปิดก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าตัวยังไง
ที่สองว่า
ขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองนะเด็กๆมาเล่นด้วย <laughs> เอาวาดรูปหัวให้กระดาษแผ่นหนึ่งลองนั่งนะ <laughs> ไม่อยากให้เด็กๆนั่งพื้น เอาเด็กๆชูสองนิ้วหน่อยเด็กๆชูสองนิ้วหน่อย <laughs> โอเคค่ะขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองนะครับให้ดูดสิ่งชั่วร้ายลงดินไปให้หมดเลยครับขอบคุณคลองถมลพบุรีที่ให้นั่งวาดรูปครับขอบคุณคนที่ให้ตังมาอยู่รอดไปอีกวันครับ <laughs> ยืมร้านน้ำมาสิบบาทมาทับ มาทับแบงค์ครับขอบคุณคุณน้าครับขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ดูแลขอบคุณพี่ร้านข้าวที่ให้ซื้อข้าวสิบบาทขอบคุณแม่ หมวดเอ็กครับ ที่จะเลี้ยงแต่โน้ตต้องการกินแค่สิบบาทนะมีกับข้าวจากเมื่อเช้าเหลืออยู่ <laughs> กับข้าวร้านคุณอานักข่าวช่องเจ็ด <laughs> ให้อย่างเยอะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองขอบคุณคลองถมลพบุรีให้ว่าครับ เด็กๆวาดใหญ่เลยเมื่อกี้วาดดอกกุหลาบบอกไม่สวย <laughs> จะร้องไห้เลยครับ แต่นี่ อ่ะคอยดูดอกกุหลาบอยู่นะคะคอยดูดอกกุหลาบอยู่นะ อ่าได้อาวาดเลย พระแม่ธรณีคุ้มครองครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่องค์ประกอบด้านล่างอย่ามาดูกันนะ <laughs> ถ่ายไกลๆแล้ว <laughs> โอเคครับเมื่อกี้คุณอา มาสอนประวัติศาสตร์เสร็จนี่ไง บอกว่าพระที่นั่ง ดุสิตสวรรค์ของพระนารายณ์มีทางลับอยากไปดูแล้วสิครับ เดี๋ยวคืนนี้แอบไปปีนวังเลย แอบไปดูทางลับของพระนารายณ์ <laughs> คุณอาเป็นใครเนี่ยโอ้รู้ประวัติศาสตร์หมดเลย มาสอนผมหลายเรื่องเลยศิลปะอะไรอะไร เหมือนผมได้เรียนโบราณคดีเลย <laughs> หรือคุณอาเป็นพวกขุดพระเนี่ย <laughs> โทษครับพูดเล่นเนี่ย ขอบคุณครับคุณอาที่ให้ความรู้ครับขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณคลองถมลพบุรีที่ให้นั่งวาดรูปครับ ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ คลองถมลพบุรี ขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองขอบคุณคลองถมลพบุรีครับ ตอนนี้ผม ได้องค์ราหูมาอยู่เลยเดี๋ยวด้านบนอยู่มาดูกัน <laughs> ว่าจะเป็นยังไง เด็กๆไปหมดแล้วมาเลิกเล่นแล้วมาเก็บของด้วยนะเด็กๆขอบคุณคลองถมลพบุรีที่ให้วาดรูปครับขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครองทุกคนครับ <laughs> โอ้ ไม่ไหว โอ้ มืดหรือเปล่า พระแม่ธรณี
กลับห้องแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ตังค์มาครับ ขอบคุณคลองถมลีที่ให้วาดรูปครับ ขอบคุณร้านพี่ชายข้าวหมูป่าให้หมูกระเทียมมาถุงเบ้อเร่อเลยครับมากินพรุ่งนี้ <laughs> ไม่ใช่คืนนี้ดูหนังกินหมดอีก <laughs> กินพรุ่งนี้ ขอบคุณคนที่ให้ตังค์มาครับผม ได้กล้วย เขาเรียกว่ากล้วยอะไรกล้วยน้ำว้า โอ้ยังเยอะยังใหญ่ ขายสามห้าบาทลดให้ผมห้าบาทด้วยขอบคุณคุณน้าร้านกล้วยครับ ได้อิ่มหลายวันเลย ขอบคุณร้านเบียร์สดพี่ชายของถมลพบุรี ให้เป๊ปซี่มาแก้วหนึ่งครับ <laughs> จะซื้อพี่ชายไม่เอาตังค์เลย <laughs> แกคงเห็นไม่กินเบียร์มั้งครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณคนที่ให้ตังค์มาครับ ให้มีชีวิตอยู่รอดไปพรุ่งนี้ กลับห้องแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำซักผ้า ขอให้องค์ รอเก้าคุ้มครองนะครับ กลับห้องแล้วครับ ขอบคุณ พี่น้องลพบุรีพี่น้องลพบุรีอาอาลุงลุงป้านา พี่น้องคนลพบุรี ชวนไปเที่ยว กินเบียร์กินเบียร์ด้วยกัน ครับขอบคุณมากครับโน้ตขอพักก่อนนะครับกลัวเสียงานนะครับ ไงกินกันให้มีความสุขนะครับระวังโควิดด้วย เป็นห่วงทุกคนเลย ขอให้พ่อรอเก้าคุ้มครองครับ พักแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูงานกันต่อครับทุกคน